คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมเป็นวันสิ้นเดือนนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกสี่นะคะก็จะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะรอความหวังว่าเราจะโชคดีไปด้วยกันนะคะวันนี้แอดก็มีแนวทางมาใหม่ล่าสุดนะคะ สองแนวทางมานำเสนอนะคะท่านผู้ชม ก็แนวทางแรกจากอาจารย์เทพตาทิพย์นะคะ แนวทางที่สองจาก พี่เทพน้องกี่บุรีรัมย์นะคะท่านผู้ชมเป็นเลขฝันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูแนวทางแรกจากอาจารย์เทพตาทิพย์นะคะ อาจารย์บอกว่าเข้ามาแล้วสิบแปดงวดติดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่งแบ่งปันมาเป็นงวดแรกนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ อาจารย์ให้มามีห้าสองเจ็ด แปดห้าหกนะคะห้าสองเจ็ดกับแปดห้าหกนะคะ แล้วก็ล่างจะมีหกสี่สี่หก หกสองสองหกนะคะตัวเลขของอาจารย์ก็น้อยชุดนะคะท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะตัวที่อาจารย์เน้นมากที่สุดคือ แปดห้าหกนะคะสามตัวเน้นแปดห้าหกนะคะ แล้วก็ล่างจะเน้นหกสี่สี่หกนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ตัวรองหกสองสองหกนะคะ ห้าสองสองเจ็ดคือตัวรองนะคะตัวที่เน้นก็ท่านเน้นให้แล้วนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม แต่เอสเชื่อว่าตัวเลขของอาจารย์น่าจะมีโชคนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูดีๆนะคะ เพราะว่าเข้ามาแล้วสิบแปดงวดติดนะคะท่านผู้ชมไม่เคยพลาดนะคะ เพิ่งมาแบ่งปันเป็นงวดแรกนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ต้องรอลุ้นด้วยกันในงวดวันที่หนึ่งนะคะว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะคะท่านผู้ชมเพราะว่าท่านก็เพิ่งแบ่งปันมางวดแรกนะคะแต่ว่าก็เดินดีมาตลอดนะคะท่านผู้ชม ถ้าชอบก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะถ้าชอบนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะแต่แอดเชื่อว่าตัวเลขของอาจารย์ น่าจะเป็นตัวเลขที่ที่มีโชคก็เป็นได้นะคะเพราะว่าอาจารย์ก็บอกให้แอดซื้อเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมแอดก็ลอง แอดก็จะลองซื้อดูเหมือนกันนะคะเผื่อว่าจะโชคดีไปกับ ตัวเลขของอาจารย์เทพตาทิพย์มาใหม่ล่าสุดก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม ก็ แอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนาด้วยนะคะ ให้ท่านผู้ชม พิจารณาดูนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็สิทธิ์หลุดได้นะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะค่ะ แนวทางที่สองจากพี่เทพบุรีรัมย์นะคะท่านผู้ชมเป็นเลขฝันนะคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปฟังความฝันของพี่เทพนะคะว่าฝันอะไรยังไงบ้างนะคะตามแอดมาเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะจากที่ไหนคะพี่
จากพี่เทพหนองกี่ครับผม
อ๋อพี่เทพอยู่หนองกี่บุรีรัมย์เนาะ
ครับครับครับ
ค่ะวันนี้มีแนวทางมาแบ่งปันใช่ไหมคะพี่
ครับครับมาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะฝันว่าผมยกวงบ่อน้ำนะครับผมบ่อน้ำไอ้ที่เป็นวงวงบ่อนะ
อ๋อ
ยกมาแล้วผมก็เอามาเรียงกันประมาณสามวงกี่วงแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้นะแต่ว่ามันเป็นวงบ่อนะ
วงบ่อคือเป็นท่อท่อน้ำใช่ไหมคะ
ใช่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 เป็นท่อน้ำนะครับ
อ๋อเป็นท่อวงกลมเนาะ
ใช่ใช่ครับท่อวงกลมเลย
ค่ะท่อซีเมนต์เนาะพี่เนาะ
ครับครับท่อซีเมนต์ครับ
ค่ะสามบ่อ
ไม่ประมาณสามวงแล้วผมก็ไม่แน่ใจครับ
อ๋อสามวงเนาะ
ประมาณเรียงขึ้นมานะครับทีนี้ผมก็เลยมาตีว่าเป็นห้าศูนย์
อ๋อ ตีตี
ถ้าหลักร้อย
ตีได้ห้าศูนย์
ถ้าหลักร้อยครับ ครับถ้าหลักร้อยเราก็เอาหลักร้อยเป็นแปดเราก็ตีเป็นแปดห้าศูนย์เลย
อ๋อ อ๋อถ้าสามตัวคือแปดห้าศูนย์ใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
อ๋อ
ก็มีแค่นี้ครับเป็นเป็นเลขสองตัวก็เล่นห้าศูนย์ศูนย์ห้าบนล่างแล้วก็ถ้าสายวิ่งวิ่งศูนย์ได้เลยวันนี้
แปดห้าศูนย์ ถ้าสองตัวก็ห้าศูนย์เนาะพี่เนาะ
ครับ ถ้าคนชอบวิ่งก็วิ่งศูนย์เลยครับวันนี้
ห้าศูนย์ วิ่งถ้าวิ่งวิ่งวิ่งศูนย์
ครับครับครับ
วิ่งศูนย์บนล่างใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม
วิ่งศูนย์
เพราะว่าผม ให้ชุดเดียวเลยครับแต่ห้าศูนย์แล้วก็เล่นตัดเล่นบนล่างเลย
อืม ความฝันของคุณพี่เข้ามากี่งวดแล้วคะ
เมื่อที่แล้วผมโทรหาไม่ไม่ไม่รับครับผมก็ได้สองเจ็ดเจ็ดสองมาห่างตัวเดียวเลย
โอ้งวดที่แล้วได้สองเจ็ดเจ็ดสองโอ้น่าเสียดายเนาะพี่เนาะ
ผม ผมโทรหาแอดแล้วไม่ไม่ไม่รับผมก็เลยโทรลงสองรอบ
สงสงสัยแอด ไม่ว่างมั้งพี่บางทีติดถ่ายคลิปค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ที่ทำคลิปทำอะไรผมว่าเลยจะไม่ว่าง
ค่ะ
ครับ
ใช่
เป็นแนวทางเนาะอันนี้ถ้าถ้า เอฟ ซี ชอบก็เล่นได้เลยครับสายวิ่งก็วิ่งศูนย์เลย
อ๋อวิ่งวิ่งศูนย์บนล่างเนาะถ้าสามตัวก็แปดห้าศูนย์เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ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 
อ๋อ งวดนี้มั่นใจไหมคะพี่
ก็มั่นใจครับมั่นใจศูนย์แน่นอนเลยครับ
อ๋อมั่นใจศูนย์จะมาแน่นอนเนาะ
ครับครับ
เพราะว่าโบโบเป็นวงกลมเนาะ
ใช่เป็นวงกลมครับ
อ๋อเป็นวงกลมสามโบไม่ใช่สามศูนย์บ่พี่
ก็ถ้า เอฟ ซี ชอบก็ ก็ลองตัดเล่นแต่ก็ผมชอบห้าศูนย์นะครับผมฝันนี่มัน
อ๋อพี่ชอบห้าศูนย์อ๋อ
มันชอบเป็นห้าศูนย์
ค่ะ เพราะ
ผมไม่ไม่ไม่ตีหลายตัวไงตีหลายตัวก็กลัว
ก็
เอฟ ซี จะหมดเยอะไงเอาเล่นตัวเดียวห้าศูนย์เลย
อ๋อค่ะห้าศูนย์ก็จะตรงกับหลายๆที่เหมือนกันค่ะพี่
อ๋อ
ค่ะ
ครับครับ เป็นแนวทาง เอฟ ซี เนาะพอดีตรงนี้ก็โควิด
แล้วแล้วงวดก่อนพี่ฝันว่ายังไงถึงได้เจ็ดสองคะพี่
ครับ มันก็มันเป็นเลขชอบครับไม่ได้ฝัน
อ๋อคือชอบโดยส่วนตัวเนาะ
ครับครับชอบเลขชอบสองเจ็ดเจ็ดสอง
ค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็เลยมาแบ่งปันให้สมาชิกช่องละออง Channel ใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ครับ ครับครับครับผมครับครับ
ค่ะก็มั่นใจเนาะพี่เนาะ
ครับครับหายวิ่งวิ่งศูนย์ได้เลยครับวันนี้
ค่ะวิ่งศูนย์บนล่างแอดก็คิดว่าศูนย์น่าจะมาเหมือนกันค่ะพี่
ครับ
ค่ะ ก็ชอบเหมือนกันค่ะห้าศูนย์ค่ะ
ครับครับ
จ้า
ครับ
วันนี้
โอเคเนาะ
ค่ะวันนี้แอดก็ขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง
ครับ
Channel นะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะขอบคุณพี่มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับครับ
ค่ะ